เปิดจองแล้ว OPPO Find X สาม Pro แถมฟรีแท่นชาร์จไร้สายเคส และหูฟัง Enco X ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเจ็ด มีนาคมนี้ Redmi Note สิบ เผยสเปคล่าสุดก่อนเปิดตัววันที่ สี่ มีนาคม ที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกเจ็ดแปด รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมแบตเตอรี่ใหญ่ และการชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ กล้องหลัง สี่ ตัว ชัดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือเรือธงของ Oppo ที่เปิดจองก่อนเปิดตัวซะอีกนะครับ พรีออเดอร์กันล่วงหน้าเลย รวมถึงโทรศัพท์มือถือตัวต่อไปของ Redmi จะเป็นไงนั้น ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะพาข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ OPPO Find X สาม Pro สมาร์ทโฟนเรือธงภาคต่อไปของค่าย Oppo ขอกำหนดการเปิดตัวทั่วโลกแล้วในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ล่าสุดทางฝั่งประเทศไทยเราเองก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีการเปิดโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่พรีออเดอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับชุดของแถมที่จัดหนักจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จไร้สาย เคส หูฟังไร้สาย Premium Card ที่ครอบคลุมการประกันหน้าจอแตกและอื่นๆอีกเพียบเลย ตามข่าวลือระบุว่า OPPO Find X สาม Pro จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด ชิปเซ็ตระดับ high-end จาก Qualcomm ที่มีกล้องหลังมาถึง สี่ ตัวด้วยกันโดยเลนส์หลักเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ซึ่งให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล จากข้อมูลล่าสุดมีการเปิดเผยว่า Oppo จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ที่มีจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่เรียกได้ว่าจัดเต็มมาก มีการรองรับความลึกของสีระดับ สิบ บิตด้วย โดยมีการอ้างอิงเทคโนโลยี Full Pen Cover Management System ในอีเมลประชาสัมพันธ์ด้วย ของแถมสำหรับคนที่ Pre-order OPPO Find X สาม Pro แท่นชาร์จไร้สายของ Oppo Oppo Air Woo Wireless Charge ความแรงที่ สี่สิบห้า วัตต์ หูฟังไร้สาย Oppo Enco X Case Premium Card เงื่อนไขของเขาก็จะมีในเรื่องของการ Pre-order ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเจ็ด มีนาคม จำกัดการสั่งจองนะครับ หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง หมายเลขบัตรประชาชนต่อ หนึ่ง อีเมลเท่านั้น จะได้รับอีเมลยืนยัน Pre-order ในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม รับเครื่องในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ตั้งแต่ สิบ โมงถึง สิบเจ็ด นาฬิกาที่ Oppo Badger Flagship Store หน้าศูนย์การค้า Central World ข้อมูลที่ลงทะเบียนล่วงหน้าและผู้ที่เดินทางมารับตัวเครื่องในวันดังกล่าว ต้องเป็นคนเดียวกัน ตามมาด้วยการแสดงตัวนะครับ แล้วก็จ่ายค่าเครื่องในวันที่กำหนด ไม่อย่างนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ สำหรับ Premium Card นั้นในเบื้องต้น Oppo ประเทศไทยยังไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียด แต่หากมีข้ออ้างอิงจากที่ผ่านมาน่าจะเป็นในเรื่องของการประประกันจอแตก หนึ่ง ปีนอกเหนือจากการประกันหลักแล้ว สามารถนำตัวเครื่องไปทำความสะอาดฟรีที่ศูนย์บริการ และส่วนลดเพิ่มเติมเมื่อซื้ออุปกรณ์เสริมที่ Oppo Brand Shop ได้ด้วย ส่วนลดราคาค่าตัวของ OPPO Find X สาม Pro นั้นจะยังไม่เปิดเผยนะครับ คงต้องรอดูการเปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมกันอีกครั้งหนึ่งนะ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ เอาใจแฟนๆ Redmi จากค่าย Xiaomi นะครับ เรียกได้ว่ายิ่งใกล้ถึงวันเปิดตัวก็ยิ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจหลุดออกมาเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับตัว Redmi Note สิบ Series โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวกระแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Redmi Note สิบ Pro ที่เป็นรุ่นพี่ออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อน ล่าสุดก็มีข้อมูลของตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note สิบ รุ่นธรรมดาออกมาเพิ่มเติมอีกด้วย การรายงานล่าสุดเปิดเผยว่าแพ็กเกจของตัว Redmi Note สิบ ที่เผยให้เห็นถึงดีไซน์ของตัวเครื่องที่ชัดเจนมากขึ้น มาพร้อมกับกล้องหน้าที่มีการเจาะรูบริเวณตรงกลางด้านบน ให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัว ดีไซน์แบบใหม่ พร้อมกันนี้นะครับยังเปิดเผยถึงฟีเจอร์จุดเด่นของหน้าจอด้วยที่เป็นแบบ AMOLED Dot Display ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ลำโพงแบบคู่ Dual Speaker แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ และรันด้วยชิปเซ็ต Snapdragon หกเจ็ดแปด ครับ รวมถึงกล้องหลักของเขาเนี่ยให้ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมเลนส์ Ultra Wide และ Macro ด้วยสำหรับตัว Redmi Note สิบ Series คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ครับ ต้องมารอรุ้นกันต่อไปนะครับว่าเปิดตัวแล้วเนี่ยจะมีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกไหม ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารที่ดีทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมถึงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย